สวัสดีค่ะ ช่วงนี้นะคะเข้าสู่ช่วงฤดูฝนแล้วเนาะเพื่อนหลายคนอาจกำลังมองหา Training jacket นะคะสำหรับสามารถใส่ซ้อมวิ่งลุยฝนได้โดยที่ตัวเราไม่เปียกเนาะเพราะช่วงนี้ก็ยังมีการระบาดของโรคอยู่นะคะ เราก็ต้องดูแลสุขภาพกันเนาะตัวนี้นะคะเป็น Training jacket ของ Zixpax ค่ะ เดี๋ยวยังไงขวัญจะมารีวิวให้ดูเนาะเพราะค่อนข้างชอบมากนะคะค่ะ ตัว hood นะคะก็จะเป็นทรงคล้ายๆหมวกเวลาวิ่งนะคะ มันจะล็อกตรงหน้าผากเราพอดีค่ะ ข้างหลังจะมีตัวห้อยพวกไฟกระพริบนะคะ ตัวซิปนะคะ สามารถปิดมาถึง ครึ่งหน้าเลยอ่าฮะ โอเค กระเป๋าของเสื้อนะคะ มีทั้งหมด 7 จุด จุดที่ 1 นะคะ ตรงแขนเสื้อ ที่ 2 นะคะ หน้าอกด้านซ้าย ใส่แว่นตาไว้ จุดที่ 3 ไฟฉาย หน้ากากอนามัย 4 5 คือตรงนี้นะคะ เอามือล้วงเข้าไปปกติ กุญแจรถ ไฟกระพริบ ก็ข้างในนะคะ มีอีก 2 จุด ใส่ขวดน้ำนะคะ ใส่เจลหรือใส่อะไรได้ อันนี้เป็นขวดน้ำขวดใหญ่นะ อันนี้ 600 ml นี่ 350 สเปรย์อีกกระป๋องหนึ่ง นอกจากตัวกระเป๋าของเสื้อนะคะ ที่มีทั้งหมด 7 จุดเนาะ ตรงข้อมือนะคะ จะมีตัวล็อกกันลมนะคะ จะเป็นกระดุม แล้วที่สำคัญนะคะ จะพิสูจน์ว่ามันกันฝนจริงไหม แต่คือฝนตกไปแล้วนะคะ ถนนยังเปียกอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวยังไงฝนจะลองราดน้ำเนาะว่า น้ำมีซึมเข้าไปข้างในไหมนะคะ หมดเลย น้ำมัน มีเกาะนิดเดียวเองค่ะ หมดเลย ไม่มีซึมเข้าด้านในเลยนะคะ เห็นเคลมว่าใช้เทคโนโลยีนาโนเทคนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าฝนตกก็ปลอดภัยแน่นอนค่ะ เพื่อนๆคนไหนสนใจเนาะก็ไปติดตามได้ที่เพจของ Zixpax นะคะ วันนี้ยังไงขวัญขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ